4 วิธีในการจัดทำโปรแกรมการสร้างความภักดีของลูกค้า เรามาดูครับว่า 4 วิธีที่เราจะใช้ในการจัดการสร้างความภักดีของลูกค้านะครับ หรือ loyalty program นะว่าทำอย่างไร ลูกค้าถึงจะสนใจในโปรแกรมหรือข้อเสนอที่เราให้ในการสร้างความภักดีของลูกค้านะครับ ข้อแรกครับ give enchanting offer เราจะต้องเป็นคนที่ให้ข้อเสนอที่มันแบบน่าหลงไหลภาษาอังกฤษ enchanting ก็คือน่าหลงไหล ข้อเสนอที่มันน่าหลงไหล ข้อเสนอที่มันสุดคุ้มนะครับ การให้ของแถมของแจกหรือการให้ส่วนลด เป็นข้อเสนอที่ใช้ได้ครับสำหรับการดึงดูดลูกค้าทั้งคนใหม่และคนเก่า คนใหม่ก็ต้องแจก คนเก่าก็ต้องแจกนะครับ เราจะเคยเห็นหลายๆบริษัท ดึงดูดลูกค้าด้วยการแจกของแถมสำหรับลูกค้าใหม่ มันจะทำให้ลูกค้าเก่ารู้สึกว่า อ้าว แล้วทำไมฉันเป็นลูกค้าที่เคยซื้อมาก่อนไม่แจกฉันล่ะ อันนี้เป็นข้อเสียอย่างมากนะครับสำหรับธุรกิจ มันจะเป็นการเสียลูกค้าไปในตัว โดยที่เราไม่รู้ตัวด้วย แต่ลูกค้าใหม่เนี่ยเราก็ต้องแจก ลูกค้าเก่าเราก็ต้องแจก แต่คุณสามารถมอบข้อเสนอสุดพิเศษให้กับลูกค้าคนพิเศษได้ เช่น ลูกค้าคนที่ซื้อสินค้าเป็นประจำ ลูกค้าคนที่มียอดการสั่งซื้อแต่ละครั้งจำนวนมาก เราอาจจะมีข้อเสนอที่แตกต่างจากคนอื่นได้ในกรณีนี้ ลูกค้าคนพิเศษควรได้รับสิ่งพิเศษ ข้อเสนอของแถมของแจกการให้ส่วนลด ถ้าเป็นข้อเสนอที่ดีจริงๆ ในมุมมองของลูกค้าจะส่งผลดีกับบริษัท การแจกการแถมครับ บางทีเราแจกของก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กเขาได้ไปเขารู้สึกเสียเวลาที่จะต้องไปเข้าแถวแรก เขาได้ไปเขารู้สึกเสียเวลาที่จะต้องมาติดต่อ แล้วยิ่งบางทีเนี่ยมันไม่ได้เลยต้องมานั่งรอ10วัน20วัน แล้วจะส่งไปให้เขาที่บ้าน แล้วเขาก็เปิดออกมาเจอของไม่ดี เสียครับ เพราะฉะนั้นข้อเสนอที่ให้ต้องดีจริง ในมุมมองของลูกค้าได้รับของดีไป มันจะส่งผลดีต่อบริษัทในอนาคต ข้อที่2ครับ โอกาสพิเศษต่างๆ การสร้างความภักดีของลูกค้าครับ บริษัทจำเป็นจะต้องฉกฉวยโอกาสพิเศษต่างๆ เช่น มีการส่งมอบของขวัญ ครบรอบวันเกิด ครบรอบวันแต่งงาน ครบรอบเหตุการณ์ต่างๆที่สำคัญสำคัญ เพื่อแสดงให้เห็นถึงความใส่ใจในลูกค้า พูดแบบนี้รู้สึกเหมือนไม่มีอะไร แต่บางครั้งครับ เราได้ของที่ดีส่งมาถึงบ้าน ในโอกาสวันเกิด ได้ส่วนลดที่ดีส่งมาถึงเราในโอกาสวันเกิด เรารู้สึกว่า เฮ้ย บริษัทนี้มันใส่ใจเรานะ สินค้าชนิดนี้แบรนด์นี้เขาใส่ใจเราดีนะ มันเป็นการสร้างความพึงพอใจของลูกค้า ในทางตรงและทางอ้อม และมันจะเพิ่มโอกาสในการที่เขาจะใช้สิทธิพิเศษเหล่านั้นกลับมาซื้อสินค้าเราอีก นะครับ ข้อที่3 การสื่อสารผ่านสังคมออนไลน์โซเชียลมีเดีย การสื่อสารกับลูกค้าเราครับผ่านสื่อสังคมออนไลน์เป็นสิ่งที่ต้องทำในปัจจุบัน ต้องเลย ผมบอกเลยครับว่าต้องทำในปัจจุบัน แต่เราจะต้องเลือกแพลตฟอร์ม ที่เหมาะสม เราต้องรู้ว่าลูกค้าเราเป็นคนกลุ่มไหน ถ้าลูกค้าเราเป็นคนกลุ่มวัยรุ่น วันนี้กลุ่มวัยรุ่นแล้วเราจะไปสื่อสารกับเขาผ่าน Facebook ไม่ทันแล้วครับ กลุ่มวัยรุ่นเมื่อ 5 ปีที่แล้วผ่าน Facebook ได้ แต่กลุ่มวัยรุ่นวันนี้ต้องผ่าน Instagram นะครับ ถ้าเป็นวัยกลางคนFacebook ถ้าเป็นวัยสูงวัยหน่อยสว ผู้สูงวัย เราจำเป็นจะต้องใช้ LINE แอดครับ เพราะคนกลุ่มนี้อยู่บน LINE มี LINE Group ค่อนข้างเยอะ นะครับ เราต้องเลือกแพลตฟอร์มที่เหมาะสม และมีการสื่อสารกับเขา อย่างเหมาะสม เหมาะสมแปลว่าอะไร ไม่ใช่บ่อยจนเกินไป แล้วก็ไม่ใช่หายไปเลย มันต้องมีเวลามีจังหวะจะโคนในการนำเสนอ นะครับ และข้อสุดท้ายที่จะทำให้ โปรแกรมความภักดีของลูกค้านั้นเกิดผลครับ คือ การสร้างโปรแกรมสำหรับ VIP Invitating VIP program นะครับ ลูกค้า อาจจะมีหลายระดับ ดูง่ายๆบัตรเครดิตมีลูกค้าบัตรธรรมดาลูกค้าบัตรทองลูกค้าบัตรแพลตินัม นะ ค่ายโทรศัพท์มือถือมีการแบ่งลูกค้าหลายเกรดมากๆเลย เป็นโปรแกรมสำหรับ VIP เราต้องเน้นลูกค้าที่ VIP แล้วเราต้องใส่ใจลูกค้ากลุ่มนี้อย่างจริงใจ นะครับ โปรแกรมนี้เหมาะสำหรับลูกค้าที่ซื้อสินค้าประจำเป็นผู้ที่ใช้จ่ายเงินจำนวนมากกับบริษัทของเรา ผมเล่าประสบการณ์ส่วนตัวนิดหนึ่ง ผมใช้บริการค่ายโทรศัพท์มือถือค่ายหนึ่งครับ ระดับของลูกค้าผมถือว่าเป็นระดับสูงแล้วกัน นะ แต่ผมไปติดต่อขอรับบริการบางอย่าง การที่เขาดูแลลูกค้าระดับสูง หน้าตายิ้มแย้มใช่สถานที่ต้อนรับใช่แต่สิทธิพิเศษผู้ลูกค้าที่มีระดับสูงกับลูกค้าที่มีระดับ เลเวลของการใช้บริการที่แตกต่างกัน ทรีตเหมือนกันหมดแบบนี้ลูกค้า จากเคยเป็นลูกค้า VIP สำหรับเรา สำหรับบริษัทนั้นนะเขาก็เปลี่ยนไปอยู่บริษัทอื่นครับ การมอบประสบการณ์ที่ดีกับลูกค้ากลุ่ม VIP นี้ จะสร้างกำไรอย่างมากในอนาคต เพราะว่าอะไร คนกลุ่มนี้ เป็นกลุ่มคนที่มี power สามารถชักจูงเพื่อน ชักจูงคนในครอบครัว เป็นผู้มีอิทธิพลเป็นอินฟลูเอนเซอร์เล็กๆสำหรับกลุ่มคนต่างๆกลุ่มครอบครัวกลุ่มคนทำงานนะครับ คนกลุ่มนี้เป็นคนกลุ่มที่สำคัญ หลายบริษัทสร้างโปรแกรม ความภักดีของลูกค้าขึ้นมา มีการเซตระดับ VIP ขึ้นมาแต่มันไม่ VIP จริงๆอย่าทำครับ อย่างนั้นก็สร้างมันระดับเดียว นะครับ อันนี้เป็นนะ4วิธีการนะครับ ในการจัดทำการสร้างความภักดีของลูกค้าให้กับองค์กรของเรานะครับต้องขอขอบคุณข้อมูลจาก Red Alchemy Blog ครับ สำหรับวันนี้นะครับขอลาไปก่อนครับฝากกด subscribe กดกระดิ่งไว้ นะครับแล้ว เราจะมีข้อมูลดีๆมาแบ่งปันกันครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดี